สวัสดีครับเจอผม SaKai อีกแล้วนะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาหาวุ้นไผ่กันนะ เนี่ยไผ่ที่ผมตัดไว้ผมจะเอาไปใส่วุ้นไผ่นะครับวันนี้มากับสาวๆนะทุกคนดูเดี๋ยวแนะนำตัวก่อนครับชื่ออะไรนะ
สวัสดีค่ะเจอนะคะ
นี่ ขี้เขินนิดหน่อยนะขี้เขินนิดหน่อยนะ อายนิดหน่อยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวพวกผมพาไปหาวุ้นไผ่นะครับเพิ่งมาครั้งแรกนะแล้วคลิปที่แล้วออกกับพวกผมไปแล้วคลิปหนึ่งนะคลิปนี้คือคลิปที่สองนะครับไปเราไปหากันนะครับว่าจะได้วุ้นไผ่มายำกินไหมวันนี้นะโอเคไป อืม นี่มาเจอครับทุกคน มาดู นี่มาดูใกล้ๆนี้เจอแล้ว แต่ไม่รู้ว่ามีไหมนะ นี่ นี่ครับโอ้โห
อือฮึ
ทุกคน
ใหญ่มาก
เราไม่ต้องไปไกลที่นี่มีเต็มหมดเลย นี่ฝั่งนู้นก็มีครับ ฝั่งนี้ก็มีมีอยู่สามต้นนะเดี๋ยวพรุ่งมาตัดสามสามต้นนี้ดูว่ามีไหม นี่มา ไม่เคยเห็นเดี๋ยวพามาดูเองพามาหาเองครั้งแรก นี่ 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 นี่อันนี้มีแน่นอนเดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะ อืม ดูเละ โอ้โหทุกคน มาดูใกล้ๆ อันนี้เป็นวุ้นแล้วนะครับเป็นวุ้นแล้วนี่เจอแล้วครับอันนี้คือตอนนี้กำลังเป็นน้ำอยู่นะ นี่
โอ้
นี่ครับ
โห
เยอะมาก
มาดูใกล้ๆนี้
โอ้โห
อืม
เตรียมพร้อมนะคะ
ลองมาจับดูว่าเป็นไง อันนี้คือ เพิ่งเป็นน้ำนะน้ำแล้วก็เป็นตะกอนเป็นวุ้นนะครับ
อืม
เดี๋ยวเราเอาออกเลยเนาะ ช้อนเข้าไปไม่ได้
ดูแบบน่าน่ากินนะ
น่ากินมาก
แต่แต่มันกินได้ใช่ไหมคะถามว่า
กินได้เดี๋ยวชิมเดี๋ยวชิมเลย นี่
อืม ต้นที่มีวุ้นคือมันจะเป็นแบบคล้ายๆหน่อใช่ไหมเราสังเกตจากอะไรคะ
เนี่ยให้ให้ทุกคนดูก่อนว่าเป็นไง
โอ้ใสมากดูนะคะน่ากินมาก
ถ้าเป็นน้ำถ้าเพิ่งเป็นแบบนี้จะออกเปรี้ยวนิดหน่อยนะผมดู มีไหมมีกลิ่นเปรี้ยวไหมหรือว่ารสชาติดีไหม เป็นไง เป็นไงรสชาติ ใช่ อันนี้จะออกเปรี้ยวนิดหน่อย แต่อร่อยครับนี้ไปออร์แกนิกหมดเลย โอ้โหเต็มเลยนะทุกคน พูดไม่ออก
เปรี้ยวอะ
เปรี้ยวเปรี้ยวใช่
คือเปรี้ยวมาก
เปรี้ยว เดี๋ยวหาที่ไม่เปรี้ยวให้นะ อันนี้จะเปรี้ยวหน่อย เพราะมันเพิ่งเป็นวุ้นนะครับทุกคน ถ้าเพิ่งเป็นวุ้นมันจะออกเปรี้ยวหน่อย นี่
อันนี้นอกจากแบบทานสดๆแบบนี้คือเราแบบสามารถทานแบบนั้นแบบไหนทำกินยังไงได้
เดี๋ยวเราเดี๋ยว เดี๋ยวเราเอาไปยำกิน เดี๋ยวเตรียมเครื่องปรุงมาอยู่ ไปยำกินนะ ถ้าเปรี้ยวๆแบบนี้ไปยำกินถึงจะอร่อยกว่า มาเดี๋ยวมันเรามาดู
แต่เปรี้ยวจริงอันเนี้ย
เปรี้ยว โอ้โห นี่
ว้าว
อันนี้ก็เปรี้ยวเหมือนกันครับเนี่ย ยังมีน้ำอยู่เลยทุกคน นี่ น้ำนี้เต็มหมดเลยนะ นี่ เดี๋ยวเราเอาเลยเนาะ
เอาได้เลย
นี่
โอ้โห
ใส่เข้าไปเลย เก็บไว้ก่อนนะ ไป ลุ้นต่อ
ที่เก็บวุ้นไผ่ของเรานะคะ <laughs>
นี่ข้างมันยัง
อันนี้คือมันจะมียาวไปถึงด้านบนเลยหรือเปล่าคะ หรือว่าแบบแค่เฉพาะท่อนอะไรแบบนี้เราสังเกตได้
ถ้าจะมีก็มีถึงที่นี่แหละครับ แล้วก็แต่ไม่ค่อยไม่ค่อยเยอะแล้วนะ
อ๋อ
ถ้าเราเจอข้างล่างจะเยอะกว่าข้างบนจะไม่ค่อยเยอะ
มันจะค่อยๆลดน้อยลงใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ นี่เห็นไหมเนี่ยนี้ ไม่เอาครับ อันนี้มันมี
อ๋อไผ่
เศษไผ่เยอะเกิน มีนิดหน่อยครับ อือหือ
ด้านบนน่าจะไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าด้านล่างละ
อืมข้างบนเริ่มไม่เปรี้ยวแล้ว โอ้เสียดายอ่ะ มันกำลังจะเป็นอยู่ครับทุกคนนี่เห็นไหม น้ำออกมาหมดเลย อันนี้คือ อันนี้น้ำนี้ออกมาเป็นวุ้นนิดๆแล้วนะครับ ตัวนี้นี่ นี่เห็นไหม มันเริ่มเป็นวุ้นแต่ข้างบนเราไม่ต้องไปตัดครับ เราเก็บไว้ก่อน ข้างบนมันจะเป็นวุ้นอีกครับ เรามาตัดอีกรอบนึงเป็นวุ้นเลยข้างบนนะ เดี๋ยวเราไปหาต้นอื่นต่อนะครับ ว่าจะมีไหม เนี่ย หาใกล้ๆนี่แหละไม่ต้องไปไกล
ต้นข้างๆนู้นจะมีไหมคะ
นี่ ต้นนู้นนะจะมี
โอ้
ต้นนู้นข้างในไปเข้าไป
หนทางก็จะลำบากนิดนึงนะคะ
อืมนี่เห็นไหม
ไปเลยไปฝั่งนี้ไปข้างหลังนี่เลย
นี่ครับ อันนี้มี น่าจะมีนะผมเดานะ อันนี้มันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับว่ามีหรือไม่มี เราก็บางบางต้นเราก็เดาเอา อันนี้น่าจะหมดละท่อนมาถึงท่อนนี้ไม่ค่อยมีละ มาเรามาลุ้นตั้งแต่ท่อนนี้กัน นี่ครับ อือ มาดูใกล้ๆนี่ครับกำลัง
มีความอยากเห็น <laughs>
กำลังเป็นวุ้นอยู่นี่ครับ อันนี้คือชั้นข้างบนนะเป็นน้ำนี่ครับ เริ่มเป็นวุ้นแล้วครับนี่นี่เห็นไหม เราจับเรารู้เลย เราตักออกมาเลย อือมันเพิ่งเป็นวุ้นอ่ะทุกคน นี่ครับ อือ อันนี้ต้องกินอย่างเดียว เพราะถ้าเราเก็บไว้เดี๋ยวละลายหมดครับ อืมอันนี้ไม่เปรี้ยว อืมอร่อย อ่าตัดเลย อืมเริ่มเริ่มเจอวุ้นแล้วครับทุกคน มา มาใกล้ๆนี้ เห็นไหม นี่ครับ นี่เป็นวุ้นหมดเลยนะ ตักเลย นี่ เราหาไว้เยอะๆนะทุกคน เราใส่เข้าไป หาไว้เยอะๆเดี๋ยวไปยำกินครับ นี่ครับเต็มเลย นี่เยอะ นี่ หืม นี่ครับ เอาไป เดี๋ยวเราหาไปเรื่อยๆนะว่าจะได้เยอะแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกัน
กลัวมันละลายมาก
ว่าจะได้เยอะไหมใช่ เราต้องรีบเอารีบไปครับเดี๋ยวกว่าละลายครับ เต็มไปหมดเลย เต็มช้อนพอดี โอเคหมดละมีแค่นี้แหละข้างบนไม่มีละ เดี๋ยวไปหาต้นอื่นต่อนะ ไป ไปก็ นี่ ทุกคน มีหนอนด้วยครับ นี่ อันนี้คือ หนอนอะไรไม่รู้นะไม่เหมือนด้วงสาคูเลยแต่ข้างล่างข้างล่างจะเป็นวุ้นไผ่ครับนี่ครับ นี่ครับกำลังกินวุ้นไผ่อยู่ นี่ เห็นไหม นี่ครับอันนี้วุ้นไผ่ เดี๋ยวผมดูดูท่อนนี้ก่อนว่ามีหนอน ไม่มี หนอนไปไหนแล้ว อุ้ย เสียหมดเลย
เหมือนจะมีวุ้น
ต้นนี้มีวุ้น มีวุ้นนิดหน่อยหนอนหายไปไหนไม่รู้ <laughs> กินเสร็จแล้วหายครับ ได้นิดหน่อย เดี๋ยวมาลุ้นกันว่ามีวุ้นไหม อืมมีนิดหน่อย เนี่ย แห้งละ มีแค่นี้ครับ ไปหาต่อ หมด
อันนี้คือกำลังทำอะไรคะ
เดี๋ยวเอาไปทำ เอาไปทำเป็นเหมือนถ้วยครับเราไปยำกินนะเดี๋ยวผมจะผ่าครึ่งนะครับเดี๋ยวไปผ่าที่ริมน้ำนะเราไปยำกินที่ริมน้ำนะครับ
อืม
ไป เรียบร้อย มันได้เยอะไหม โอ้
ก็เยอะอยู่นะ
ก็ได้เยอะนะ เดี๋ยวไปยำกินเนาะ
โอเค
เดี๋ยวรอติดตามไปยำกินทางนู้นนะครับไป นี่ วุ้นไผ่ที่ได้มานะนี่เทลมาดูว่าเป็นไงโอ้ว้าว
ว้าย
ลงมาโอ้โห
หมดยังหมดแล้วหมดแล้ว
หมดยัง หมดละ นี่ครับ วุ้นไผ่ที่ผมได้มาเมื่อกี้ไปหานะ ทั้งหมดก็ประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวเรามายำกินนะว่ารสชาติจะเป็นไง ไม่มีอะไรเยอะใส่เครื่องปรุงมาม่าครับ
ช้อนพร้อมนะคะ
เดี๋ยว ใส่เยอะนะ อืม อืม ผสมเอาผสมเอา อืม คนเลย อืม
อันนี้คือยำจริงจังใช่ไหมคะ
<laughs>
<laughs> ยำมั่วๆ
นี่ครับ ได้ยัง สีสันโคตรน่ากินอ่ะทุกคนไม่รู้ว่าอร่อยไหมนะ <laughs> ลองชิมดูครับ อร่อยอยู่ มีรสชาติมาม่าด้วยใช่ไหม นี่
มีความเปรี้ยวๆนิดนึง
ใช่ อร่อยครับ อืม เป็นไงรสชาติ
เออ
พี่ตอกพี่ตอกคิดอยู่ครับว่าเป็นรสชาติเป็นไง
มันรู้สึกว่ามีแต่เครื่องมาม่านะคะ
เครื่องมาม่า
แต่ก็มีความเปรี้ยวๆนิดนึงหนึบๆหน่อยนะคะ
ลองให้ตากล้องชิมชิมดู มากล้องมาเนี่ย เดี๋ยวลองให้ตาตากล้องเราชิมดูนะครับ ว่าเป็นไง นี่
อืม
เป็นไงอร่อย
อร่อยครับหนึบ
หนึบๆครับ
มีความเปรี้ยวๆนิดนึง
ใช่
เหมือนอะไรนะวุ้นเหมือนวุ้นที่เขาทำแบบวุ้นมะพร้าวอะไรพวกนี้
โอเคนะครับอร่อยนะ
อร่อยครับ
นี่นี่แหละเดี๋ยวขอปิดคลิปไปก่อนนะครับทุกคนโอเคไหม เราก็หาได้วุ้นไผ่ก็ประมาณนี้แหละครับ แล้วก็คลิปหน้าจะคืออะไรเรารอติดตามต่อนะ โอเคนะครับโอเคขอลาไปก่อนบ๊ายบายสกาย บ๊ายบาย <laughs> ไม่ชินครับ